เอาละครับเดี๋ยวเรามาต่อกันจากเมื่อสักครู่นี้ หมอยิ้มนะครับแนะนำท่านผู้ชมว่าใครก็ตามอายุ32ขึ้นไปดูแลสุขภาพนิดหนึ่งครับเพราะว่านั่นมันคือจุดกำเนิดเริ่มต้นของการเสื่อมอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรา
ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นจากการรับประทานอาหาร
ครับ
แบ่งช่วงเวลาการรับประทานอาหาร
ครับ
แบบพื้นฐานเลยนะ
ครับ
เช้ามาแซ่บเปรี้ยวกลางวันกินอะไรที่มันไม่ก่อให้เกิดความร้อนในร่างกาย
อืมครับ
โอ้ยิ่งน้ำมะพร้าวนี่ดีเลยใช่ไหม
ดีครับสดชื่น
ตอนกลางวันนี่ใครกินน้ำมะพร้าวนี่สดชื่นแต่ตอนเย็นแหละครับ หันไปกินน้ำขิง
ไม่ เปลี่ยนเป็นน้ำขิง
<laughs> ผัดพริกขิง
ครับ อ่า อ่าครับครับ
ไก่ผัดขิงโอ้โห
ครับ
หรือไม่ก็พวกแกงส้ม
ครับ
มีเครื่องเทศร้อนๆแกงต่างๆในอาหารไทยเราเนี่ย
อ่า น้ำพริกแกงป่า
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรสร้อน
รสร้อนครับไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรทั้งหมดนี่เลยฮะร้อนหมดเลยครับ
น้ำพริก
ฮะ
เพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยคือเหมาะกับอาหารเย็น
ครับ
ถูกไหมคุณหมอ
ครับ
เมื่อเราเลือกอาหารให้เหมาะกับการเวลาแล้วเนี่ย คุณหมอมีอะไรแนะนำเพิ่มไหมครับ
ครับตอนนี้ในส่วนของผู้สูงอายุนะครับก่อนอื่นเราก็ต้อง เมื่อเราเข้าสู่วัยที่เสื่อมแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าปัญหาสุขภาพที่มันจะเกิดขึ้นกับปัจฉิมวัยเนี่ยนะครับกับผู้สูงอายุเนี่ย จะมีอาการอะไรได้บ้างนะครับส่วนใหญ่ถ้าพอเราอวัยวะต่างๆในร่างกายเราเสื่อมไปจนถึงขั้นที่มีอาการออกมาแล้วเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ผู้สูงวัยทั้งหลายก็จะมีผิวหนังแห้ง
ใช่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 ผิวแห้ง
นะครับ มีผิวหนังแห้งบางท่านก็ เส้นผมที่ศีรษะก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีดอกเลาสีเทาอะไรบ้างนะครับเรื่องของความเสื่อมของไขข้อกระดูกต่างๆนะฮะก็อาจจะมีการปวด
ครับ หัวเข่า
ข้อเข่าเสื่อมนะฮะปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีอาการท้องผูกนะครับนอนไม่หลับ ต่างๆเหล่านี้เป็นปัญหาสุขภาพที่เราพบบ่อยๆในผู้สูงอายุนะครับซึ่งอาหารเนี่ยก็จะช่วยดูแล ในปัญหาอาการต่างๆเหล่านี้ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ต้องเรียนว่าอาหารเป็นยาในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราไม่ได้แปลว่าเราเอาอาหารไปทดแทนยานะครับเรากินเสริมเพื่อทำให้เราดูแลสุขภาพได้ป้องกัน โรคภัยไข้เจ็บต่างๆหรือบรรเทาอาการหรือเป็นการเสริมสร้างระบบการทำงานของร่างกายของเราให้ทำงานได้ดีขึ้นสมมุติว่าถ้าท่านมีปัญหาเรื่องของ อาการทางด้านผิวหนัง นะครับ
ผิวแห้ง
ผิวแห้งนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องเสริมอาหารที่มีรสมัน นะครับเช่นอาจจะเป็นน้ำมันงาน้ำมันมะพร้าวนะครับอันนี้ก็จะช่วยบำรุงผิวพรรณ
ทานใช่ไหม
ทานก็ได้ทาก็ได้
หรืออยู่ในส่วนผสมของอาหาร
ฮะหรือจะเอามาทาก็ได้ครับ บางคนก็ใช้น้ำมันงาน้ำมันมะพร้าวนะครับโดยเฉพาะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ
ทาตัวนี่เลย
ทาตัวครับทาโลชั่นเลย
เหรอ
นะครับเราไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปซื้อแพงๆ
ครับบ้านเรามีมะพร้าวเยอะแล้วก็เป็นถ้าเอาไปสกัดเย็นเนี่ยโอ้โหหอมนะครับ มีกลิ่นหอมทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะจะซึม
ครับ ทาแล้วน่ากินไปทั้งตัวเลยครับ นึกว่าขนมชั้น
<laughs> ครับอันนี้ก็เป็นอาการผิวแห้งนะครับนอกจากนี้ก็อาจจะเสริมพวกอาหารที่ช่วยบำรุงผิวพรรณนะฮะบางคนก็อาจจะไปทานอาหารที่ พวกมีวิตามิน A มี วิตามินต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับเช่นมะเขือเทศหรืออะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะช่วยบำรุงผิวพรรณรวมทั้งบำรุงสายตาด้วยอันนี้ก็จะเป็นหลักพื้นฐานหลักเบื้องต้นนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเรื่องของผักเนี่ย อาหารไทยที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับ ผู้สูงอายุรวมทั้งคนไทยทั่วไปด้วยนะครับอย่างที่คุณนกพูดถึงเรื่องน้ำพริก
ครับ
โอ้น้ำพริกในประเทศไทยเนี่ย ทั้งแต่ละภูมิภาคแต่สำหรับผู้สูงอายุนะครับปัจฉิมวัยเนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะกินน้ำพริกที่ผักเนี่ยผลไม้เนี่ยที่เรามาจิ้มน้ำพริกเนี่ยควรเป็นผักที่ต้มสุก
อืม
นะครับไม่ ควรจะกินผักสดแต่น้อยครับเพราะว่าระบบการย่อยร่างกายเราสู้กับคนหนุ่มสาวไม่ได้ละ ก็ควรจะกินน้ำพริกเป็นน้ำพริกผักลวกผักจิ้มครับ
อันเนี้ย ฟังดูแล้วสรุปท้ายเนี่ยมันสำคัญมาก อย่ามองว่าพอเราเพิ่งจะ32 33 34 35 36ยังไม่ถึง40ปีเนี่ยเป็นวัยของคนแข็งแรงนะ ในตามทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์ในอดีตที่เป็นแพทย์แผนธรรมชาติเนี่ย เขาชัดเจนมากว่า32ไปแล้วไม่โตขึ้นนะไม่สร้างใหม่แล้วมันจะมีแต่เสื่อมลงเราต้องประคองเอาไว้ กินให้ตรงตามช่วงระยะเวลาของร่างกายที่ต้องการไม่จำเป็นต้องกินเนื้อสัตว์เยอะเกินไป เท่าที่สรุปกับหมอยิ้มบอกมาไงนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเรากินเนื้อสัตว์
ครับ ครับ
คือเราเนี่ยอยู่ในเขตเมืองร้อนนะ
ครับ
เรากินเนื้อสัตว์ใหญ่เนี่ยเฉพาะเทศกาลในอดีตเป็นแบบนั้น
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ครับมีเงินหน่อยเหมือนมีเทศกาลทุกวันเลยกินทุกวัน
กินสเต็กทุกวันนี่ <laughs> ไม่ไหวครับ
กินทุกวันเลย อันนี้ไม่ดีนะเพราะงั้นเราย้อนกลับไปดูเมนูแบบไทยๆกินทั้งผักกินทั้งปลา
ครับ
สัตว์เล็กสัตว์น้อยโดยเฉพาะน้ำพริกเครื่องเทศที่ก่อให้เกิดความร้อนแต่ควรกินผักต้ม
อืม
อย่ากินผักสดเพราะร่างกายเราย่อยไม่ค่อยดีแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นภาระกับร่างกายเอาละครับในช่วงท้ายนี้ คงจะต้องรบกวนหมอยิ้มครับท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและท่านก็เป็นแพทย์แผนปัจจุบันที่ดูแลแผนไทยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านแนะนำให้ผู้ที่อายุเกิน32ปีโดยเฉพาะผู้สูงอายุทั้งหลายนะฮะที่เป็นห่วงสุขภาพ ควรทานอะไรเบื้องต้นไปแล้วต่ออย่างไรครับ
ครับก็ในปัจจุบันนี้เราก็เห็นว่า อาหารไทย
ฮะ
นะครับเป็นที่นิยมเป็นที่ชื่นชอบของ คนทั้งคนไทยและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศสำหรับอาหารไทยเนี่ยผมคิดว่าปัจจุบันเนี้ยเราได้สูญเสียความรู้ที่ถูกต้องไป ทั้งคนไทยนะครับคนไทยเองก็ กินอาหารไทยที่ผมคิดว่ามันเพี้ยนไปเวลาไปกินอาหารเนี่ยโอ้ไม่รู้จะกินอะไรก็ เอาแล้ววะสั่ง กะเพรา
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราไข่ดาว
ไข่ดาวโปะ
นะครับแต่จริงๆเราไปดูผัดกะเพราเนี่ยเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มันไม่รู้จะเรียกกะเพราหรือเรียกผัดแครอทถั่วฝักยาวดีนะครับ
อ๋อเครื่องอย่างอื่นเยอะกว่ากะเพรา
<laughs> เพราะนั้นจริงๆเราต้องมารื้อฟื้นความรู้ที่ถูกต้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาหารไทย นะครับทำไงให้อาหารไทยกลับมาเป็นอาหารที่มีความถูกต้องทางวิชาการนะครับกินเข้าไปแล้วมีสรรพคุณ
ครับ
ทำให้นอกจากจะอิ่มอร่อยแล้วก็ได้สรรพคุณทางยา
ครับ
หรือทางเครื่องเทศต่างๆให้ครบถ้วนด้วยนะครับอยากจะฝากผู้ชมผู้ฟังว่าถ้ามีโอกาสมีความรู้นะครับก็น่าที่จะต้องไปหาความรู้ที่ถูกต้องเพื่อเราจะได้อันที่หนึ่งเลือกเมนูอาหารได้เหมาะกับสุขภาพของเราในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละช่วงฤดูกาลในแต่ละช่วงวัยนะครับแล้วก็ควรจะเรียนรู้เรื่องวิธีการปรุงที่มันถูกต้องด้วยแล้วก็เรามีกิจกรรมที่เดี๋ยวคุณนพอาจจะแนะนำว่า ปลายปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับปลายปี
เราจะมีการให้ความรู้เรื่องนี้
9 ถึง 12 พฤศจิกายนนี้ฮะที่ MBK ครับศูนย์การค้า MBK ก็จะมีเทศกาลอาหารเป็นยาโดยการให้ความรู้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะครับทำอย่างไรกินอย่างไรให้สุขภาพดีไม่ต้องรอป่วยแล้วไปกินยาแต่เอาอาหารเนี่ยแหละครับมาเป็นยาบำรุงให้เราที่จะทำให้เราไม่ป่วย นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดนะฮะ สนใจนะครับเตรียมตัวไว้นะครับ9ถึง12 พฤศจิกายนนี้ครับเดี๋ยวยังคงต้องอยู่กับท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยต่อในครั้งต่อไปฮะวันนี้ผมขออนุญาตฮะนำผลิตภัณฑ์ จาก ศาสตราจารย์นายแพทย์ดร.เฉลิมหาญพานิชฮะจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ท่านผลิตน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน and Mineral Water ซึ่ง ในทางการแพทย์ผมไทยเราเรียกว่าน้ำด่างนะฮะขออนุญาตมอบให้ท่านรองอธิบดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ผมก็ยังมีอีกอันนึงครับ ท่านรองครับ อันนี้ครับตามศูนย์การค้าหาไม่ได้เลยครับ
อืม
ไม่วางตลาดครับ แจกอย่างเดียวครับผลิตภัณฑ์ LED ของผมเองครับ <laughs> กราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านรองให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราท่านผู้ชมฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
สำหรับอาหารเป็นยาไม่จบแค่นี้เดี๋ยวเราต่อกันในครั้งต่อไปวันนี้ขอบคุณท่านรองอธิบดีนะครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ชุมทางฮอตโชว์